เริ่มต้นตอนเช้าด้วยการกินชาจีน รสชาติมันก็จืดๆเนาะ มันก็เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ลดความหวานเลยนะ มันไม่หวานของมันเองอะ
ตลาด Chen Wang Miao หรือตลาดร้อยปี Shanghai นะคะ เป็นตลาดเก่าของเมือง Shanghai อาคารบ้านเรือนบริเวณนี้เป็นสถาปัตยกรรมโบราณสมัยราชวงศ์หมิงและราชวงศ์ชิง ตกแต่งสไตล์สถาปัตยกรรมแบบโบราณจีนและเก่าแก่กว่าร้อยปีค่ะ ภายในตลาดมีร้านขายของฝากของที่ระลึกของเล่นของสะสม รวมถึงร้านอาหาร ซึ่งอาหารขึ้นชื่อของที่นี่ก็คือเสี่ยวหลงเปาค่ะ
ตรงนี้นะคะเมื่อกี้ที่เราดูก็คือเป็น chocolate museum นี่ ก็มีร้านขายช็อกโกแลตตรงนี้
สตรอเบอรี่อร่อย ที่สุดละ
ที่สุดแล้วในบรรดาทั้งหมด สีอะไรอะ แม่ไม่อยากได้เหรอ สีอะไรอะ เอ้ยอยากได้สีชมพูโอ้ยสีฟ้าสวยออก น่ารัก ไอ้ยคือตัวอะไรอะ
เฮ้ยเท่ตัวนี้เท่
คือตัวอะไรอะ
เฮ้ยตัวนี้เท่ตัวนี้เท่ตัวนี้เท่
มันคือตัวอะไรอะ
เขาเรียกตัวอะไร
ซ้ำเหรอ เหรออยากได้เหรอ ได้แล้ว เอ๊ แกะดูว่าจะซ้ำไหมอันนี้แม่หยิบ
อ๋อ
เฮ้ยน่ารักอ่ะ
บอกนะ
ได้ น่ารักแล้ว
เดซี่ก็น่ารักเถอะ
ก็ถ้าอยู่ด้วยกับโดนัลด์ดักก็โอเค แต่มาตัวเดียวไม่อยากได้อะ
อ้าวไม่ให้แม่แล้วเหรอ
เอาแม่เอาเดซี่ไปเลยตัวนั้น ถือว่าอันนี้โอเคแล้ว
มาถึงตลาด Chen Wang Miao ทั้งที ต้องห้ามพลาดเมนูเด็ดคือเสี่ยวหลงเปา มื้อกลางวันเราเลยฝากท้องกันที่ร้านหนานเซียงสตีมบัน ซึ่งเป็นร้านดังของที่นี่และเป็นร้านมิชลินสตาร์ เมนูอาหารของที่นี่ก็มีให้เลือกหลากหลายค่ะ และราคาก็ไม่แพงมาก เมนูที่ทุกคนมาแล้วต้องสั่งคือเสี่ยวหลงเปาลูกใหญ่ ส่วนเมนูอื่นที่เราสั่งนั้นไปดูกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง จะอร่อยถูกปากทุกคนไหมค่ะ
อือหือ
ใช่พลังทอด
แม่มีทุกอย่างแม่หมดเลย
ไอ้โอ้ทอด
แม่ต้ม
อันนี้ซุปไข่
ที่ผัดเปรี้ยวหวานมาให้อันนึง อันนี้มันอยู่ตรงนู้นนะ
อร่อยชอบ อยากกินเต้าหู้คำหนึ่ง
เอาเต้าหู้มาให้น้องแอนทำดิ
อยากชิมเฉยๆ
อ้าวตรงนู้นไม่มีอ่ะ
สั่งอันเดียว เพราะว่าไอ้นี่มันอยากกินไง ก็เลยสั่งให้
ตอนตอนถ้ายังไม่ขึ้นมากินก็ยังไม่หิวแต่พอเห็นอาหารแล้ว
อืม ทุกครั้งแหละ ทุกคนก็จะบอกว่ายังไม่ค่อยหิว แต่พอขึ้นมาไม่มีอะไรเหลือ อร่อยไหมคะ
ก็แม่บอกห้ามกิน อร่อยมาก
รีวิวหน่อย
อะไรอะไรน่ากินสุด signature ขิงใส่น้ำจิ้มเฮ้ยอันนี้จริงๆ
อืม โอเค ถึงใส่น้ำจิ้มอร่อยสุดเหรอ
แล้วก็เต้าหู้เต้าหู้กุ้งเต้าหู้ปู
เต้าหู้ปูก็อร่อยเหรอ
อร่อย
อันนี้อร่อยค่ะ
ไข่เปรี้ยวหวาน
อร่อยมาก
อืม
รสชาติเหมือนคนไทย
ใช่ อร่อยไหมคะ สามีอร่อยไหมคะ
อืม น่าเป็นไก่แช่เหล้าอ่ะ
อืม เมาไหมล่ะ
เมาเลยอ่ะ
เก่ง
เดี๋ยวพูดเยอะค่ะ
เยี่ยมมาก
เดี๋ยวลงเปามาแล้วรอตั้งนาน
อันนี้ป่ะอันนี้ป่ะมันซดอ่ะ
ช้อนตัก เวลามันมีน้ำใช่ไหมแม่แม่พูดมาน้ำมาหกถูกไหม ช้อนตักอ่าโอเค
มีไหม
มาก
ได้มีน้ำอยู่นะ
อุ้ย
มีน้ำอยู่
มีน้ำอยู่ใช่ไหม
น้ำพุ่งเลย น้ำพุ่งออกมาเลยเมื่อกี้อ่ะ ทำไมอันนี้ไม่มีน้ำเลย
ซุปมันอร่อย เออ
ไม่ของ
ไม่หมาย
อ่ะ
แม่อร่อยเยอะ
ชิมชิมน้ำซุป
น้ำใสๆด้วยไม่ได้น้ำข้นอย่างร้านนู้นอ่ะอร่อยไหมครับวากินเลยลูก
อร่อยนะน้ำซุปอร่อย
กินเลย ระวังแขนเสื้อนะ
แต่เมื่อกี้ที่แม่ไม่มีเลยอ่ะ
แห้งแล้ง
แม่ออกกลับกระเด็นเลย
เดี๋ยวที่เออเดี๋ยวเอาไปถ่ายกันให้
เหมือนต้มยำเลย
อันนี้เป็นแบบเผ็ดนะคะ มีน้ำซุป
ถ้าเผ็ดคนไทยไม่ได้เผ็ด
เดี๋ยวเราชิมน้ำซุป
อุ้ยอร่อย
นี้เป็นซาลาเปา ไม่ใช่ เสี่ยวหลงเปาลูกใหญ่
อ่า โดด
ร้อนนะ ร้อนนะ
เป็นไงบ้าง
ร้อน
ร้อนเหรอลูก
ร้อน
เค็ม
เหมือนไข่
อ่ะเราดิ
เหมือนไข่อ่ะนายกอ่ะ
อะไรกันเออเอาหน่อยไอ้บอลพี่ขอจากไอ้บอลเลย ลองลองกินชิมน้ำดู
พี่บอลบอกอยู่นี่แล้วนะ
บอกเขาให้เอาจมูกกิน จริงๆมึงกินจมูก
ร้อนไหม
ร้อน
มันก็มีแค่น้ำแหละ
ก็เหมือนนะปะวะ
ไอ้ไม่ใช่ แต่มันแค่ลูกใหญ่ไง มันต้องแบบดูด
แค่มันเหนียวใช่
<laughs> ร้อนลวกปากไหม
ก็ก็น้ำหมูแหละ ร้อนนะ
ก็นี่เอาไปให้นี่ไง ไป
แม่ลองไหม
คอยดู
แล้วค่อยดูดนะ
ลูกเดียวนะที่เหลือ
ไม่เอามามากินเองมา
ที่เหลือไม่เอาแล้วนะ
ได้
ส่งไปส่งไปส่งไป
ใช่ สามลูก เอาหน้าก็สั่งลูกเดียวแบบมาดูด
ด้วยแป้งอันเนี้ย มันหนา มันหนากว่าแบบนั้น
ข้างในมีไหม
แต่มาข้างในมัน มัน
ไม่มีหมูเลยอะ
มีหมู มีหมูอยู่
เหรอ
นั่นแหละ
ไหม
แต่น้ำยังไม่หมดเลยเนี่ย ตั้งกระดูกเนี่ย
ดูดจนทั่วแล้วยังไม่หมดอีก
ตอนนี้เราก็ เดินเล่นเสร็จแล้วในตลาด Yu Yuan เนาะ จริงๆเราก็ไม่ค่อยได้เดินอะไรเท่าไหร่ แต่ว่าทุกคนก็เหมือนจะได้ของฝากกันเนาะ สำหรับใครที่แบบว่าอยากมา feel แบบ จีนๆนิดหนึ่งเนาะ ตลาดจีน แล้วก็แบบ มีร้านอาหารอะไรเงี้ยก็ลองมาตามเราได้เนาะ
อืม
ร้านอาหารที่เราไปกินเมื่อกี้ก็ใช้ได้เนาะ
อืม
ก็เป็นร้านดังร้านหนึ่ง
นี่เหรอวิ่งเสร็จแล้ว
ตัวเดียวกันเลย ตัวเดียวกันเลย
อะไรกันเลย ที่ไทยมันแพงที่นี่มันแค่สามร้อยกว่าบาทเอง
ใช่กินเท่าไหร่
น่ารักกันขาย
ถ้าราคาในช็อปประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อยห้าสิบ นี่แหละ แต่ราคา resale ประมาณ
เหรอ
เก้าร้อย
เดี๋ยวเราก็ไปเจอตู้เรากดใหม่
อันนี้สามร้อยกว่าบาท
หลังจากกลับมาจากตลาดนะคะ เราก็กลับไปรับกระเป๋าที่ฝากไว้ที่โรงแรมยี่เทลพรีเมียม แล้วย้ายมาพักที่โรงแรม Novotel Shanghai Clover เนื่องจากที่พักอยู่ใกล้ดิสนีย์แลนด์ สำหรับการเดินทาง เรานั่งเมโทรไลน์แปด จากสถานี People Square มาลงที่สถานี Oriental Sports Center และต่อเมโทรไลน์สิบเอ็ด มาลงที่สถานีคังชินไฮเวย์ค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ดิสนีย์รีสอร์ทนะคะ เรากำลังจะไปดิสนีย์ทาวน์กัน เราจะมาหาอะไรกินที่นี่ดิสนีย์ทาวน์แล้วก็มาช้อปปิ้ง ก่อนที่พรุ่งนี้เราจะมาเที่ยวดิสนีย์ Shanghai ตอนนี้เมื่อกี้เราไปเช็คอินที่โรงแรมโนโวเทลมาแล้ว แล้วเราก็นั่ง shuttle bus มาที่ดิสนีย์เนาะเขามี shuttle bus ให้ตามรอบเวลา ก็มีทั้งไปและกลับ แล้วก็ไปสนามบินก็มี เผื่อใครมาก็คือ เดี๋ยวจะขึ้นตารางรถรถ shuttle bus ให้เนาะ ทุกคนก็มาจองได้ที่โรงแรม เข้ามาแล้วในดิสนีย์ทาน์
ดิสนีย์ทาวน์ จริงๆอ่ะ
อลังการงานสร้าง
เราพยายามหา research ในในกลุ่มของ Shanghai เนาะก็อธิบายน้อยมากว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้าง จริงๆแล้วในเนี้ยมันมีค่อนข้างครบมากๆเลย มีทั้งร้านข้าว มีทั้งช้อปปิ้ง ซึ่งถ้าถ้าจากที่เราดูข้อมูลมา
เออ
มันก็สามารถที่จะ กินข้าวตรงนี้ได้เนาะแล้วก็กลับเข้าไปใน park ได้ใหม่ แต่ว่าเรามากินร้านอาหารที่อยู่ตรงนี้เนาะก่อนวันแรก ชื่อร้านซินซินหวัง
สิ้นหวัง สิ้นหวังหรือเปล่าไม่รู้อ่าร้านนี้อยู่ตรงข้าม Adidas เลย เข้ามาอยู่ตรงข้าม Adidas Skechers เดี๋ยวไปดูกันว่าจะอร่อยไหมร้านนี้ ซินหวัง
คุยกันได้อะเขาบอกเลยว่า
ใครมาร้านนี้ก็ จานใหญ่มาก จะสั่งอะไรก็คิดนิดหนึ่ง ดูในรูปมันเหมือนจานเล็ก อืม สั่งไปคนละอย่างนี่ก็คือเต็มโต๊ะ กินไม่ไหว จานใหญ่มาก เดี๋ยวถ่ายให้ดูว่าจานใหญ่แค่ไหน แต่รสชาติโอเคนะ
หลังจากทานข้าวเย็นเสร็จ เราก็มาช้อปปิ้งที่ World of Disney Store ที่อยู่ตรงทางเข้า Disney Town ช็อปนี้เป็นช็อปที่ใหญ่มากๆ น่าจะมีเกือบครบทุกอย่างที่อยู่ใน park ยกเว้นสินค้าในช็อปพิเศษ แนะนำให้ทุกคนมาซื้อ prop ให้พร้อมก่อนเข้าดิสนีย์หนึ่งวันนะคะ เวลาเข้า park จะได้โฟกัสกับการเล่นเครื่องเล่นและถ่ายรูปค่ะ
น่ารักอ่ะ ที่ดังน่ารักขนาดนี้นี่เป็นเหมือนกล่องดินสอเลยอ่ะ เป็นกล่องดินสอ ปากกาชูโทเปีย นี่คืออะไรอ่ะ สมุดเหรอ น่ารักจังเลย
กลับจากดิสนีย์ทาวน์ก็มารีวิวห้องพักกันค่ะ ทริปนี้เราจองห้องพักแบบ Family Theme Room มาสองห้องนะคะ ในห้องจะมีเตียงใหญ่หนึ่งเตียง เตียงเล็กหนึ่งเตียง ห้องแรกจะเป็นธีมคุมะมง โซนห้องน้ำจะแยกเป็นห้องอาบน้ำและห้องน้ำ ราคาคืนละ ห้าพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท ราคานี้รวมอาหารเช้าสองท่านนะคะ สำหรับอีกห้องจะเป็นธีมมิกกี้และมินนี่เมาส์นะคะ น่ารักมากๆเช่นกัน ห้องพักของที่นี่มีหลายธีมมาก ใครพาเด็กๆมาแนะนำให้จองห้องแบบ Family Theme Room ค่ะ ส่วนห้องนี้เป็นห้อง Superior Room นะคะ ราคาคืนละ สามพันเจ็ดร้อย บาท รวมอาหารเช้าสองท่านค่ะ มินิบาร์ในห้องสามารถทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ รวมกับค่าห้องแล้ว สำหรับอาหารเช้าของโรงแรมก็ประมาณนี้เลยค่ะ ใครที่กลับมาจากดิสนีย์ที่โรงแรมมีบริการข้าวต้มมื้อดึกที่ห้องอาหารข้างๆค่ะ ไม่ได้เยอะมากแต่ก็ช่วยให้หายหิวได้ แต่แนะนำหม่าล่าหน้าโรงแรมอร่อยมากเลยค่ะ ทริป Shanghai EP สอง ขอปิดท้ายด้วยการไป Outlet ในวันสุดท้ายนะคะ สำหรับ Vlog Shanghai ดิสนีย์แลนด์ติดตามได้ใน EP สาม ค่ะ
หนีห่าวเช้าวันที่สี่นะคะ เอ้ยใช่วันที่ห้าแล้ววันสุดท้ายแล้ววันนี้เราจะกลับกันแล้ว เอ่อ ตอนนี้ประมาณสิบโมงเช้าแล้วเนาะ แล้วก็เช็คเอาท์โรงแรมเรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวเราจะไป outlet กัน เราได้ทำการเรียก Didi เรียบร้อยแล้ว outlet มันจะอยู่ใกล้กับ ดิสนีย์แลนด์นะคะ จริงๆสามารถนั่งสายสิบเอ็ดไปลงดิสนีย์แลนด์แล้วก็จะมี shuttle bus จากตรง เอ็ม อาร์ ที ไปที่ ที่ outlet เลย แต่ว่าเราเลือกเรียก Didi ดีกว่าจะได้สะดวกกว่า เพราะไม่งั้นต้องไปซื้อบัตรเดินทางอีก เดี๋ยวไปเจอกันที่ อ่า outlet นะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะ อ่า เป็น outlet Shanghai Village นะคะ อยู่ใกล้กับ ดิสนีย์แลนด์ เดี๋ยวเราจะ เที่ยวช้อปปิ้งอยู่แถวนี้จนถึงประมาณบ่ายสองแล้วเราก็จะไปสนามบินกัน เดี๋ยวเราไปถ่ายให้ดูว่าที่นี่มีอะไรบ้าง ก็น่าจะมีหลายๆแบรนด์อยู่เนาะ ไปดูกัน
Lately, I've been lying to myself. No, I need to get some help. Hoping you could save me, baby. Put our pictures on the shelf. Swore I'm over you, oh well, it's not that easy.
ที่นี่ร้านเยอะมาก เดินแบบนี่ แมป แมปนี่ เยอะมาก เดินหลงแน่นอน คือต้องมีจุดหมายว่าจะไปแบรนด์ไหนอ่ะ เพราะว่าถ้าให้เดินทุกแบรนด์น่าจะเดินทั้งวันก็ไม่พอ ค่อนข้างใหญ่มาก แต่ถามว่าราคาลดไหม เดี๋ยวลองลองดูอีกทีว่าเราจะ ในทริปเราจะมีใครซื้อของกลับไหม แล้วราคามันจะดีแค่ไหนเนาะ เผื่อเป็นแนวทางให้ทุกคนมา ตอนนี้อยู่ร้านออนคามนะคะ มีรุ่นที่ไม่เคยเห็นเยอะมาก ก็ส่วนใหญ่ก็ลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่าที่ดูราคาก็ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท คิดว่าถูกกว่าประเทศไทยเนาะ แล้วก็มีบางรุ่นที่แบบไซส์เหลือน้อยแล้วเนี้ย ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ สามพัน กว่าบาท แต่ว่าไม่ ไม่ ไม่มีไซส์เราเนาะ เป็นไซส์มาตรฐาน ก็คงไม่ได้ซื้อ แต่ราคาก็โอเคแล้วก็
ลองก่อน ฮะ
รูปแบบอะไรเงี้ย ไม่ไม่เคยเห็นที่ไหนเนาะ
ถ้าตัวใหญ่กว่าเบอร์ดิ เออ
New Balance ลด
เยอะแยะ
สามสิบเปอร์เซ็นต์ รองเท้าก็มีเยอะอยู่ ก็ลดเยอะอยู่
ว่ามันเป็น
และเสื้อผ้าลด สามสิบเปอร์เซ็นต์
Waking up in this place all alone. It just gets harder. Staying up night and day on the phone. 'Cause I can't help myself. I need me to be whole again. Thought you were the piece missing from left. You're not the one. No, no. You're not the one. No, no, no. I'm moving on. Admitting we're
ตอนนี้เราอยู่ในร้าน
กินเลยลูก
อาหารจีนร้านหนึ่งในเอาเลทนะคะ
แขนปลายแขนเสื้อระวังนะถ้าเกิดมีอะไรอ่ะ
ซึ่งขึ้นมาก็คือสั่งไม่ได้เลย ไม่รู้เรื่องเลย ก็เลยสั่งเขาแนะนำให้สั่งเป็นเซตมา ราคาประมาณเซตละ
ยกไปสิ
สี่ร้อยห้าสิบสาม หยวน เดี๋ยวเรามาลองชิมกัน
แนนชิมสิ
จานแรกมาแล้วคืออะไรก็ไม่รู้ หน้าตาเขาทำหน้าตาเหมือนตัวการ์ตูนเลยอะ
น้ำจิ้มไข่กุ้ง
คืออะไรไม่รู้
นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเลยกินไปเลย
มันดึงดึงอ่ะ
เอาก่อนเอาก่อน
น่าจะเป็นปลาค่ะ ดึงดึงอร่อยดี เด้งเด้งอ่า จานที่สองมาแล้ว ไก่
ให้ออกไปเลยอ่ะ
อ่ะคุยรู้เรื่องไหม
หัวไชเท้าก็หวานดีอ่ะ
หัวไชเท้าอร่อยดีนะ
งั้นวางไว้วางไว้
หวานนะคะ
นะใช้ได้นะ
เราไปหยิบ
หวาน
อืม
อ่ะขอใหม่
น้ำจิ้มดีอ่ะ
การเองเอาให้ใหม่ระวังมัน
มีวาซาบิด้วย
มันจะฉุนฉุนน้ำจิ้ม
ร่วง เอาวางไว้เอาวางไว้ตรงโต๊ะนั่นน่ะ
อันนี้ไก่
อ่ะแล้วก็ขอเขาขอบคุณด้วย
ปลามันเด้งดีนะ อร่อย
หยิบไก่ไหม
ไก่ก็ใช้ได้
อืม
แต่ก็ที่เนี่ยเดี๋ยวกุ้งแห้ง
อันนี้มันเป็นแบบแพนเค้ก
เดี๋ยว
ข้างในเป็นสาหร่าย
อร่อยไหม
อืมผมว่าอร่อยจริงอ่ะ
ได้ไหม
อ่ะไป
ก็บุ๋มไม่ว่า
ไม่ แม่กวนอิมไม่ได้มาด้วยอยู่ไทย
อืมอร่อย เนื้ออร่อย
เข้าใจ
นี่ได้เป็ดปักกิ่งมาแล้ว
กลัวพี่จะลืม เพราะว่า มันจะได้ไม่ โดนเสื้อ
น้องไม่กินเป็นไหม ก็คือใส่ใส่แป้งใช่ไหมแล้วก็เอาเอาเฉพาะหนังหนึ่งอันแล้วก็
อืม
อย่างหนึ่งอันเดี๋ยวก็
หนังดีมาก อร่อยทุกอย่างต้องมาลองนะคะ เดี๋ยวถ่ายหน้าร้านให้ดูว่าร้านไหน เผื่อใครแวะมาช้อปปิ้งที่นี่เราไม่ได้ซื้ออะไรก็มากินข้าวแล้วกัน
เดี๋ยวใส่
นี่ จ่ายตังค์เรียบร้อย เก้าร้อยสิบหกหยวนนะคะ
เรามาเรียก Didi กลับโรงแรมกันค่ะ อันดับแรกให้เข้าไปที่แอป Alipay นะคะ แล้วเลือก Didi Travel จากนั้นให้ใส่จุดหมายปลายทางที่ต้องการเดินทางค่ะ เมื่อเลือกจุดหมายปลายทางแล้ว ให้เลือกประเภทรถที่เราต้องการเดินทาง แล้วกด Confirm Request ด้านล่างค่ะ ระบบจะทำการหารถที่เราต้องการให้ เมื่อได้รถตามที่เราต้องการแล้ว ระบบจะโชว์ทะเบียนรถและข้อมูลคนขับให้ค่ะ หลังจากนี้เราก็รอขึ้นรถได้เลยค่ะ หลังจากถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้ว ระบบจะขึ้นให้เราชำระเงิน ให้เรากดชำระเงินแล้วใส่รหัสหกหลัก เพื่อยืนยันการชำระเงินตามบัตรที่เราผูกไว้กับ Alipay ค่ะ หลังจากนั้นระบบจะแจ้งว่าการชำระเงินสำเร็จ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมื่อกี้เราก็พาทุกคนไปเที่ยว outlet เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรมา บางคนก็ได้ บางคนก็ไม่ได้เนาะ ก็แล้วแต่ เพราะว่าส่วนใหญ่เสื้อผ้ามันก็จะเป็นเสื้อผ้าหน้าหนาว ตอนนี้เราก็นั่ง Didi กลับมาที่โรงแรมแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็จะนั่ง shuttle bus ของโรงแรมไปสนามบินกันค่ะ กาแฟอะไรคะ
นี่ ลากาแฟลักอินคอฟฟี่มันเป็นรูปกวาง คือมันมีเมนูสุดฮิตก็คือ
แบบนี้คุยฝั่งนี้
กาแฟใส่เหล้าเหมาไถเนาะแต่ว่าสาขาเนี้ยไม่มีก็เลยต้องเป็นกาแฟมะพร้าวมะพร้าวดิบอะไรสักอย่าง
อืม
สุดฮิตมะพร้าวอืมว่ามันจะอร่อย
กว่าจะสั่งได้มาตั้งแต่วันแรกเพิ่งจะสั่งได้วันนี้เนาะ
ใช่
เพราะว่าต้องสั่งผ่าน WeChat เท่านั้นไม่สามารถสั่งผ่านเคาน์เตอร์ได้
ปวดหัวมาก
เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นไง ไป ได้แล้ว น่ารักมากเลย
ได้แล้ว
ขนาดถุงยังน่ารักเลย
เดี๋ยวไปกินที่โรงแรม
สาขานี้มันน่าจะแบบว่า
โอเค
X กับ อ่าการ์ตูน
อ๋อ
ตัวนี้ นี่เขาให้สติกเกอร์มาด้วย กลับเข้ามาในโรงแรมก่อนนะ ยังไม่ได้รีวิวโรงแรมเลย โรงแรมโอเคมากๆเลย อันนี้ล็อบบี้ ล็อบบี้โรงแรมตรงนี้ เข้ามา อาจจะเช็คอินช้านิดนึง พนักงานก็พูดภาษาอังกฤษได้นิดหน่อย ก็ต้องใจเย็นกับเขาหน่อย
เดี๋ยวไปสั่งแล้วสั่งไม่ได้
แล้วก็ทางนู้นก็จะเป็นห้องอาหารด้านหลัง
เมื่อกี้ไปลองสั่ง
ตรงนู้นเนาะ ห้องอาหาร ตอนนี้มีจัดธีมคริสต์มาสด้วย
สั่งวันแรกแล้วสั่งไม่ได้สักที
ที่โรงแรมมีแบบ shuttle bus รับส่งฟรีสนามบิน แล้วก็ดิสนีย์แลนด์ด้วยนะคะ หรือว่าจะเข้าตัวเมืองก็ได้
นี่กาแฟมะพร้าว
ลองมาใช้บริการดูก็คือแค่มาจองที่ล็อบบี้ว่าเราจะขึ้นรถเวลาแค่นั้นนะคะ
แนะนำกาแฟให้ฉันหน่อย
โอเค จบการรีวิว เดี๋ยวไปรีวิวกาแฟต่อ กาแฟอะไร กาแฟมะพร้าวเหรอ เขาแนะนำ
ขายดีที่สุดของมัน อืม
สี่สิบล้านแก้ว
อืม อร่อย กาแฟมะพร้าว
ดู ชานม ไม่น่ารักเท่าแก้วหรอก อร่อยหรือหรือไม่อร่อยไม่รู้ ตอนนี้คืองง
แล้วกระเป๋าแม่อะแน่นไหม
ๆ ชามันหอมหอม แต่ก็ไม่ได้เข้มข้นมากนะ อืม ก็โอเค
สำหรับทริป Shanghai ก็จบลงเท่านี้ค่ะ แต่ยังมี Vlog Shanghai ดิสนีย์แลนด์ให้ติดตามชมกันที่ EP สาม นะคะ สำหรับ Vlog นี้ต้องขอบคุณทุกคนมากที่รับชมกันมาจนจบ หวังว่าการเดินทางครั้งนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะคะ ก่อนปิด Vlog ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ